จั่วจั่วจั่วยายสิผัดข้าวใส่ไข่ ทอดไข่ก่อน ทอดไข่ก่อนค่อยจะเอาข้าวลง ไข่สุกก่อน ข้าวใส่ไข่ ขยี้ไข่ให้มันออกจากกันก่อน ยายจะเอาข้าวลงเลย โอ้ ข้าวเหนียว ข้าวเจ้ามันแบบเหนียว กินข้าวใหม่ มันเป็นข้าวใหม่ มันเลยเหนียว เอาออกจากกันกัน ขอรสดี ขอซอสสักหน่อย พอ ขอผัดไปเรื่อยๆ ก่อน ให้มันคลุกเลย ขอผัดไปเรื่อยๆ ก่อน ข้าวมันเป็นก้อนเลย ข้าวใหม่มันเป็นแบบติดกัน ดังไฟขึ้นพร้อม ขอผงนัว ขอน้ำปลาสักนิด ขอสีสันซีอิ๊ว ขอสีสันจักหน่อยกัน ข้าวมันบ่แตก ข้าวมันติดกัน ข้าวมันเหนียว ข้าวใหม่ มันเป็นสิล่ะ ข้าวใหม่ ดีแต่ยายหุงได้กินอยู่ สีสันอีกจักนิด พอ เดี๋ยวหอมใส่ทีหลัง เอาน้ำตาลกันแล้ว น้ำตาลบ่ทันได้ ขอน้ำตาล หอมใส่ทีหลัง หอมไม่ยาก ผัดของเข้ากันจักหน่อยกัน สีสันแค่นี้ก็พอแล้ว หอมไม่แตก เดี๋ยวขอชิมเลยเด้อ ขอชิมก่อนสักนิด สุดยอด สุดยอด เดี๋ยวขอน้ำปลานิดๆ มันจืดหน่อยนึง พอแล้ว จะหอมโรย หอมโรยลงไป เรียบร้อย